หันธรรมยังอุทิตนาติตานากตายโย พนามสิ อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัชฌายาคุณุตตรา อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ อาจาริอุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจายาตากา ทางพ่อแม่และปวงญา สุริโยจันติมาราชา สุจันเลราชา คุณวันทานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือทรงชา พระมมาราชาอินทาจา พรหมานและอินทรา โลกาปาลาจาเทวตา ทางถวยเทพและโลกาบาลยโมมิตามนุสาจา ยมราชมนุษย์มี มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จอมพลานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทนปุญญานิปกาตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภาพผลสุขังจติวิทังเตนตุ ให้สุขสามอย่างล้นขีปังปาเปตะโวมะตังให้รู้ถึงนิพพานพลันอิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนาจา และอุทิศให้ปวงสัตว์ขีปังสุลเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตากตัณหุปาทานะเขทนา ตัวตัณหาอุปาทานเยตันตาเนหินาธัมมา สิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานาโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนัสสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสัลเลโคริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาราลพันตุโลกาสา โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายข้าทุนจาริเยสุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรโยมพุทธาธิปวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรณา ธัมโมนาโถวรุตตโม พระ จเจ พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ พระปัจเจกพุทธา สังโฆ นาโถตโร มะมัง สมทบพระสงฆ์ที่พึ่งทั้งผอง เตโสตตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้น มาโรคาสัง ละภันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องเลย ทัสสะปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสี่ปอง มาโรคาสัง ละภันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด